ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมคูติน-แนทจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน โดยข่าวแรกในวันนี้ ทางสื่อของอิตาลีนะครับ อย่างคาซิโอเมอร์คาโตนะครับ ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลได้มีความสนใจที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายดาวรุ่งของโบคาจูเนียร์อย่างวาเลนตินบาโก้นะครับ มาเป็นตัวแทนของแอนดริวโรเบอร์สัน โดยสื่อของทางอิตาลีเนี่ยได้รายงานว่าบาโก้เนี่ยมีการพัฒนาที่แบบก้าวกระโดด แล้วก็มีทีมในยุโรปที่ให้ความสนใจ โดยมีจูเวนตุสเนี่ยที่เตรียมตัวพร้อมที่จะเข้าไปซื้อตัวเขามาร่วมทัพ แต่ก็ยังมีอุปสรรคนะครับ หรือว่าคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและก็ทีมอื่นด้วย ซึ่งตามรายงานของโกเนี่ยในเดือนกันยายนน่ะได้บอกว่ามีทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างไบรตันและแมนซิตี้ที่ให้ความสนใจอยู่ รวมไปถึงเชลซีนะครับที่ให้ความสนใจในช่วงตุลาคมที่ผ่านมา โดยสื่อเนี่ยเขาได้เชื่อว่าทางโบคาจูเนียร์เนี่ยเตรียมตัวที่จะต่อสัญญานักเตะรายนี้ เพื่อต้องการเอาค่าฉีกสัญญาจำนวน แปด ล้านปอนด์ออกไป โดยตอนนี้เนี่ยเขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบ เกมในทุกรายการ ยิงไป หนึ่ง ประตู แล้วก็ทำไปอีก สี่ แอสซิสต์ครับผม ก็อาจจะเอามาเป็นตัวแทน และก็อาจจะเอามาเพื่อกดดันโรเบอร์สัน และก็ซิมิคาร์ดด้วย ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี้ครับผม โดยข่าวต่อมานะครับ อันนี้โหต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณเอเย่นลาฟาบาดิเตสมากนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ทางอดีตผู้อำนวยการของเอเวอร์ตันเนี่ยได้ออกมาบอกว่าในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เอเวอร์ตันน่ะได้แบบได้มองหลุยส์ดิอาซไว้ และต้องการคว้าตัวมาร่วมทัพ ตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาแบบเอาฮาเมสโรดริเกสไปอยู่ในดิว เพื่อจะแลกเปลี่ยนหลุยส์ดิอาซกับทางปอร์โต้ แต่ว่าก็เป็นทางลาฟาเบนิเตสแหละที่แบบโหปฏิเสธไม่เอา เพราะว่าแบบไม่มั่นใจในหลุยส์ดิอาซ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่คว้าตัวหลุยส์ดิอาซมาร่วมทัพแทน ก็ขอบคุณเอเจนต์ลาฟามากนะครับผม เขาอาจจะรู้ว่าดิอาซควรอยู่ในสโมสรที่ดีกว่า ต่อมาก็ยังเป็นเรื่องของหลุยส์ดิอาซนะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องของพ่อเขา โดยคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับ หลังเกมที่หลุยส์ดิอาซเนี่ยช่วยให้ทีมชาติโคลัมเบียเอาชนะบราซิลไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง เกมนั้นเขาก็ยิงไป สอง ประตูด้วย หลุยส์ดิอาซได้บอกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่นะครับ พ่อของหลุยส์ดิอาซได้บอกว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของบาร์ซ่าเลย และก็ใฝ่ฝันที่จะเล่นกับบาร์ซ่า ใช่ แต่ว่าเขาก็ยังบอกนะว่าก็ ก็ต้องขอบคุณปอร์โต้และลิเวอร์พูลมากที่แบบว่าต้อนรับหลุยส์ดิอาซและก็ รับหลุยส์ดิอาซมาร่วมทีมเป็นอย่างดีนะครับ อืม ก็คุณพ่อก็ ก็ไม่ต้องพูดครับ ไม่ต้องพูด ก็เอาจริงๆก็ถามว่า จะไปจะย้ายไหม มันก็ มันก็ย้ายได้นะ เอาจริงก็คือพวกบาร์ซ่ามาดริดเนี่ยก็เป็นความฝันของนักเตะของพวกเมกาใต้อยู่แล้วแหละ คือจะย้ายก็ย้ายได้นะ แต่ว่าขอช่วยให้ทีมได้แชมป์ก่อนแล้วค่อยไปแล้วกันนะ ต่อมาก็จะเป็น นี่ครับ เป็นข่าวของ ชาบี้ อลองโซนะครับ ที่เขา ซี อี โอ ของ ของทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ได้ออกมาพูดถึงเรื่องสัญ เรื่องข้อตกลงในสัญญาที่แบบเราอาจจะยินกันว่าแบบ เออ ข้อตกลงของ ข้อตกลงในสัญญาของชาบี้ อลองโซเนี่ย ย้ายไปเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล หรือบาเยิร์นได้เลย โดยที่สโมสรไม่สามารถปฏิเสธได้ โดย ซี อี โอ ของเลเวอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่ความจริงเลย ไอ้เรื่องสัญญานี้ แต่เขาก็ได้บอกอีกว่าแบบ เออ เขา พวกเขาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาบี้ อลองโซ โดย โดยที่การย้ายพวกนี้มันไม่จำเป็นเลยว่าต้องมีในสัญญา และเขาก็ได้บอกอีกว่า พวกเขาอ่ะไม่ได้บังคับว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปอยู่แล้ว พวกเขาแค่ต้องการให้อลอนโซเนี่ย มีความสุข ในสิ่งที่เขาทำอยู่ ใช่ แล้วก็แบบโฟกัสกับเป้าหมายของทีม ก็สรุปสั้นๆก็คือไม่ได้มีข้อตกลงในสัญญานั้นเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ อยู่ที่ตัวอลอนโซเองว่าจะย้ายไหม หรือก็อยู่ที่ตัวสโมสรที่แบบจะมาคว้าตัวอลอนโซไปว่า เออ พวกเขาจะตกลงยังไง ซึ่งถ้าฟังแล้วก็คือเลเวอร์ก็คงไม่ได้ห้ามแหละว่าแบบเอออย่าไปเลยอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็ขอให้โฟกัสกับงานปัจจุบันให้ดีที่สุด อันนี้ก็เนี่ย มาดู stat ของโซบอสไลน์กันบ้าง โดยสามเกมหลังสุดนะครับ ฮังการีเนี่ย เจ้าตัวมีส่วนร่วมไปทั้งหมด ห้า ประตู โดยที่พีคสุดๆก็คือเกมเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเลย เจ้าตัวเนี่ยซัดไปสองประตูในสองนาที โห แล้วบอกลูกแรกซัดอย่างสวย ล็อกหลบไป สี่ห้า คนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิป คลิปนี้อยู่ในเพจนะ ไปดูได้นะครับผม แล้วก็มาอัปเดตตัวเจ็บของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สักหน่อยนะครับ ก็ ฮาแลนด์ก็เนี่ย โรมาโน่เพิ่งบอกเลยว่าการเจ็บของฮาแลนด์เนี่ยไม่ค่อยเป็นที่น่ากังวลเท่าไหร่ และเขาเนี่ย และเขาจะฟิตทันเจอลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน อืม ก็ ก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่ายังไงก็ทัน แล้วก็ส่วนเอเดอร์สันที่บอกเจ็บก็บอกฟิตทันแน่ โรดี้ก็มีอาการบาด เอ๊ะ ไม่ใช่บาดเจ็บสิ มีอาการป่วยก็ ก็ฟิตทัน ส่วนโควาซิชก็ ก็ไม่ไม่รู้อะก็ เห็นเจ็บๆสุดท้ายแม่งก็ฟิตทันอยู่ดีแหละอืม วันนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้แล้วกันครับเป็นคลิปโซบอสไลน์ไปดื่มฉลองกับแฟนบอลฮังการีนะครับหลังพาทีมฮังการีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ วันนี้คลิปนี้คือแบบ เป็นกันเองมากเลยอะ ยอดจริงๆครับผม กัปตันทีมชาติฮังการี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเล่าข่าวในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากคูตินแนทนะครับ และก็ขอฝาก Facebook คูตินแนทไปด้วยนะครับไว้คอยอัปเดตข่าวสารของทัพลิเวอร์พูล ยังไงก็ฝากแฟนๆหงแดงด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ